และคอนกรีตให้เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ซึ่งเป็นทางหลวงท้องถิ่นส่วนราชการระดับจังหวัดของท่านค่ะดิฉันนางอรทัย วงศ์วัชรมงคลนายอำเภอหนองปรือโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยการจัดงานในวันนี้นะคะได้รับการอนุเคราะห์สนับสนุนหลักจากนายสุภาพทั่วไปสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ดังนี้ค่ะ
สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนประจำปีงบประมาณ 2566 ขึ้น โดยมีธุรกิจรวมถึงให้หน่วยงานได้มารับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความ 66 ณ ศูนย์ OTOP อ่างเก็บน้ำห้วยกระพร้อยจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคและกับประชาชนในพื้นที่ณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอ
ครับท่านร้อยโททศพลชัยโกมินทร์นั้น ฝากความระลึกถึงทุกท่านมานะครับแต่สุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครั้งที่ 7 ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 ในวันนี้นะครับ ตามที่ผู้แทนท่านปลัดจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งครับเรื่องการติดต่อการท่องเที่ยวและการเกษตรนะครับ เราได้ประชุมแล้วก็มีคำตอบครับ
วัสดุประกอบอาชีพให้กับครัวเรือนทั้งสิ้น 200 ครัวเรือนมูลเป้าหมาย 15 ครัวเรือนมูลค่า 60,000 บาทค่ะ ร่วมประชุมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของพื้นที่อำเภอตามเป็นประธานให้พวกเราค่ะ
หมู่ที่3บ้านห้วยหวาย ตำบลหนองปลาไหลอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญ
ตาม ระเบียบวาระ 2.1 ที่ทางฝ่ายบริหารได้นำเรียนไปแล้วนะครับเหล็กนะครับกว้าง20 เมตรยาว 500 เมตรหนา 20 เซนนะครับ
อันนี้ เวลา มีขยะสิ่งเล็ก ต้องหา ส่งเรื่องไปที่
ซอยวิรัตหมู่3บ้านห้วยทรายตำบลหนองปลาไหล
แจ้งไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องอีกครั้งตามลำดับที่ประชุม
เดี๋ยวสำเนาให้
ไม่ต้องยังไม่ต้องเกา
เดี๋ยวพอแล้ว